สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแป้งเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแป้งจะมา <laughs> ตักน้ำเอ้ยไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไร เติมน้ำเพื่อที่จะไปทำงานนะคะ ก็คือที่บ้านนะ จะบอกก่อนเลยว่า น้ำเนี่ยกรองเอา เขาเรียกว่าอะไรกรองน้ำจากบ่อน้ำที่บ้านกินเองนะคะ ก็ตอนนี้กำลังจะเติมไปที่นานะคะ ซีรีส์ของน้องแป้งทุกวันนี้ก็ไปไร่ไปนาเนาะเพราะว่ามันเป็นฤดูทำนานะคะ ก็จะได้เห็นซีรีส์ของน้องแป้งไปไร่ไปสวนตาม ซีรีส์ชีวิตประจำวันน้องแป้งบ่อยนิดนึงนะคะพักนี้เนาะก็หากน้องแป้งมีเวลาหรือว่าอะไรแบบเนี้ยน้องแป้งก็อาจจะแบบออกนอกสถานที่ไปถ่ายให้ได้รับชมกันเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเชียงตุงก็โควิดระบาดเหมือนกันนะคะแต่ว่าต้อง save ตัวเองอะคืออย่างน้องแป้งก็ไม่กล้าที่จะออกไปไหนนะคะ นอกจากอยู่บ้านแล้วก็ไปไร่ไปสวน ไปนาไปหนองไปทำงานแบบตากแดดบ้างนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งด้วยเนาะก็พักนี้ก็ไปดูหนองบ้างแล้วก็ไปดูสวนไปดูไร่ไปดูเถียงนานะคะตอนนี้ก็ยังไม่มีเถียงนานะคะ คือแบบค่อยๆทำไปอะ แต่ว่าวันนี้ก็ตอนแรกก็คิดว่าไม่ปลูกข้าวแล้วนะแต่เห็นว่ามีน้ำเยอะขึ้นมาเราก็เลยคิดค่อยๆทำไปทำไปทีละนิดอย่างนี้นะคะก็อาจจะปีหน้าก็ไม่ต้อง ได้ซื้อกินข้าวคนอื่นแล้วอย่างเงี้ยก็ ค่อยๆคุณพ่อก็ไปนาทุกวันเลยนะคะ ส่วนน้องแป้งตอนนี้ก็กำลังเติมน้ำเพื่อที่จะไปส่งกับข้าวคุณพ่อนะคะทำกับข้าวตอนเช้าแล้วก็ไปกินมื้อเที่ยงเนาะ ก็ วันนี้รอชมนะคะว่าน้องแป้งจะไปทำอะไรที่นาเนาะ ก็ชีวิตของน้องแป้งนะคะคือแบบ หนีโควิดอะ ไม่อยากคือแบบอยู่บ้านก็จะเล่นแต่มือถือเนาะเพราะว่าถ้ามี Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ตเงี้ยก็ ไปสูดอากาศธรรมชาติจากไร่จากนาบ้างอย่างเงี้ยเนาะ ค่ะก็เดี๋ยวเติมน้ำก่อนนะคะ เอากับข้าวไปจ้า ไปโอเคเรียบร้อย ขนม ลูกอม จะไปขายที่นาหรอคะเนี่ย เอาอันนี้ของนั่นเนี่ย
อันนั้น
เดี๋ยวจะเอากับข้าวไปให้วันนี้มีคนมาดำนาอยู่5คนนะเจ้าแล้วก็มีแกงซุปแกงแตงแตงกวาถั่วนะครับ บ้านๆนะคะ
นะแต่เขาเพาะหมอกันน้ำ นี่
เดี๋ยวจะเอาใส่ถ้วยไปให้นะคะเดี๋ยวดูหน้าตาซุปของเราก่อน
ก็ถอกกูน่ะ
เอาแม่เอาไป
ก็ถอกกูน่ะ
เอากระจิ้นก็ย่อถอกกะก็ย่อเลย
ก็หอมเค็ม
แล้วก็หน่อไม้คั่วนะคะ
ต้องถอกอันหอม
เจ้าเขาตรงนี้ล่ะพ่อหมอกัน
มี
มี
ป้าเขาป้าโจเลย
เจ้า นี่ หน่อไม้ผัดหน่อไม้นะคะ แล้วก็น้ำพริก กะปิ
พักเขานำน้ำหอมเชียง
น้ำพริกกะปิด้วยนะครับคือแบบทำตั้งแต่ตอนเช้า
เราก็ป้ารู้มือชุ่น
อุ้ยน้ำพริกกะปิแบบน่ากินมากไม่ใส่กุ้งแล้วนี่ อุ้ยไม่ให้มาสองห่ออ่ะของเนี้ย
สองห่อ
อุ้ยน่ากินมากอุ้ยหอมคลุกข้าวกินนะ อุ้ยกินก่อนเขาได้ไหมเนี่ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ อุ้ย เป็นตาแซ่บ แล้วก็หน่อไม้เจ้าเดี๋ยวเอาไปก่อนเด้อ อุ้ยแตงกวาไม่เอาไปสองอย่าง
โอ้
คือแบบไปกินที่ต้นไม้เหมือนเดิมไป
น้ำขึ้นไปโอ้ย
ไม่เฉียวกันนี่อยู่ที่
เป็นอะไรครับ คนเดียวหนึ่งมากเลยไหมครับหนึ่ง หอเป็นหอแล้ว เป็นเสื่อมติดจุดรถนั่นน่ะ
อ๋อ
มาตอนนี้เราก็จะกิน ไม่เอาอย่างนะบอกเอา ข้าวหอมนี้
กันนะ
ยังก็กำปิวอ่ะ
เก็บ
เอาหมวกออกก่อนนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทีมาก
เรากิน ข้าวที่นานี่มันอร่อยแซ่บแซ่บ
ห้องกลาง
เขาอุ้ย
เอาชิม
บอกเขาอุ้ยบอหลีวะเนี่ยมันเนี่ย
เยอะ
หลีวะ โอ้โลเขาเจ้า แล้วเขา โอ้โลเขาเจ้า อันนี้มันเกียนนะบ้าเนาะกินนั่นก็แล้วอยู่
กินได้ก็ไม่เสียงอ่ะ
แค่หมู อุ้ยหวาน หวานบะหมี่ หวานมีวะ
นี่เอานั่น
โอ้ยกินในฝานี่เป็นดีวะ
เยอะ
มันเป็นหางมันจะเผาหมกเข้าเผา
ผมไม่กินอะไรเนาะ
ซอยแกงเลย ซอยแกงเลย
อุ้ยกินข้าวในฝา กินนี่กันแหละ เอาไปแชท กินกับข้าวนะเจ้า พอหวานๆเลย
บานบาน <laughs> แกหมูบาน
<laughs> ไม่ได้หวานๆเลย
หวานหวาน
บานบาน
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
เอา เสียงเสียง
อร่อย
เสียงไม่ต้อง
ไป
บานบาน
อร่อยอร่อยเด็ดอร่อยจริงๆ
อร่อยจริงๆ แข็งแสง
กินนะลูกกิน
แม่มันกินนะ
กินมาละ นี่มาชม
ไม่กินนะ
ก็ค่อยเสียไม่ลก
หืม
เข้าคนเขากล้องมีว่า
แฟน
เขามาน้ำโล
มันหมอ
เขาเมา เขาวันกิน
ไปกว้างเลย
ไม่เท่าดูภาพน่ารักมากเลย คือส่วนเรากินที่กระท่อมนะคะคือวันนี้มีทีมงานแค่5 คนเนาะกินแบบชิวๆนะครับเอากับข้าวไปให้เดี๋ยวก็ โอ้ภาพนี้สวยมากเลยดิ เอาพี่มาตาจาลี่ คลิปวิดีโอได้บรรยากาศ วันนี้หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วนะคะก็จะลงมือทำงานค่ะมานานแล้วต้องทำงานนะจ๊ะ ก็น้องแป้งเนาะให้ไม่เท่านะคะนั่งเล่นที่กระท่อมส่วนน้องแป้งจะไปช่วยคุณแม่ไปหับก้านะคะ จะไหวไหมเนี่ย คือก็ความจริงเนี่ย ก็ไม่ได้เหลือเยอะสักเท่าไหร่แล้วนะเพียงเล็กน้อย ไปค่ะอันนี้คือเดี๋ยว ไปหับก้าแต่ว่าคอเคล็ดอยู่เนี่ย <laughs> เท่าเล่นที่กระท่อมเนอะ
มือไป
มาไป
เหตุการณ์เนี่ย ไปทำงาน เขาอยู่วัด
<laughs> ไม่เท่าอยู่บ้าน
อยู่บ้านใจ
ไม่คือแบบอะไรนะคะ
เพ
ก็แบบ
อยู่เพ
ถ้าอยู่บ้านใช่ไหมก็คืออยู่บ้านแล้วอาจจะแบบเบื่อๆแล้วก็มารับลมชมวิวบรรยากาศที่ เอาอากาศแบบออกซิเจนที่แบบว่ามันสดชื่นที่หนองที่นาบรรยากาศดีดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจ้างคนมาดำนาเรา มีอยู่5คนนะคะ เดี๋ยวเรา น้องแป้งจะพาไปดูเลยค่ะว่าโอ้เบีย ทำไมมันยังไม่แน่นนะ นี่เป็นร่องรอยขาใช่ไหมคะ มีหลายคนบอกว่าให้น้องแป้งเวลาออกแดดแล้วใส่แว่นตาด้วยนะน้องแป้งก็เลยแบบเอามาใส่ด้วยนะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ บางอย่างก็คิดไม่ถึงเนาะก็ได้เห็นได้อ่านคอมเมนต์ก็ เป็นความรู้เป็นอะไรที่แบบว่า ประมาณนี้แหละก็รู้สึกดีใจนะคะ ได้อ่านคอมเมนต์ของทุกๆคน ตอนนี้จะไปดูคนมาดำนา5คนนะคะ เป็นคนบูเซอร์เนาะ พี่น้องบูเซอร์นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นร่องรอยที่ดำนาไปเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมานะคะ แล้วน้องแป้งก็เพิ่งจะมาอัปเดตไม่ได้มานานหลายวันแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยคลิปประมาณ2วันเลยนะคะ ก็คิดถึงแฟนๆที่รักทุกคนเนาะ อันนี้ก็ติดแล้วด้วยนะคะ เริ่มจะติดแล้ว คือที่เชียงตุงเนี่ยส่วนมากเขาก็จะแบบ นิยมดำนาเอานะคะ ไม่ได้หว่านข้าวเนาะไม่ได้หว่านกล้าแบบ เหมือนที่อื่นอย่างเนี้ย ประมาณอีก2เดือนเราจะเห็นผลงานสวยๆงามๆเนาะเนี่ยอัปเดตถนนใหม่ก่อนจ้ะ คืออันนี้เนี่ยความจริงอยากจะทำต่อนะคะ แต่ว่าฝนตกแล้วก็ทำให้ดินยังไม่แน่นนะคะ ถ้าเราทำในช่วงหน้าฝนเนี่ยมันก็จะไม่สะดวกเนาะ ต้องทำหน้าแล้งค่ะ เมื่อตอนที่เราทำเนี่ยแดดมันแรงมากๆนะคะ พอทำเสร็จปุ๊บ ฝนมาทันทีเลยค่ะ คือแบบ ก็ตอนแรกก็กะในใจว่าไม่ทำแล้วนะคะนาที่แบบส่วนข้างล่างเนี่ย อันที่แบบที่เหลือเนี่ย แต่คุณพ่อเสียดายบอกว่าเห็นน้ำมาแล้วก็ ให้คนเขามาช่วย ไถ แล้วก็ทำเลย แล้วก็พอทำแล้วก็มีน้ำอยู่นะ ส่วนข้างบนนี่คือแบบ ทิ้งไว้เหมือนทุกๆปีเหมือนเดิม <laughs> ก็เลยคิดมาทำเส้นทางมาทำหนองก็เพราะอย่างเงี้ยแหละค่ะ เพราะว่าทำไม่ไหวแล้ว มันถามว่าเยอะไหมก็ส่วนน้องแป้งข้าวน้องแป้งพูดน้ำมันไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็มันไม่ได้ใหญ่ด้วย นี่ก็จะเป็นร่องรอยน้ำธรรมชาตินะคะ จะมาถ่ายวิถีชีวิตชาวนาให้ทุกคนได้รับชมแบบเต็มๆเลย เนี่ยคันนาก็เล็กประมาณนี้นะ นี่คือเราไม่มีเวลาไง ถ้ามีเวลานี่คือแบบ จะทำสวยๆเลย ฮะแม่ เออ มองภาพนี้ขึ้นไปตรงที่โคกหนองนากับถนนสวยงามมาก แม่เขากล่าวกาที่ไหนนั่น ให้ทางลีลีเนี่ยตาตาเตเนี่ยว่าจื่อก็ ตาตาเต <laughs> ตาตาเตลี่ <laughs> กำก็เย้านี่เนาะมีอินงี้ไหนนี่ ตาตาเต้ก็คือหมายถึงแบบว่าทำสวยๆอย่างเงี้ยโอ้ไม่มีก้าแล้วเดี๋ยวไปเอาก้ามาโยนให้ก่อน เนี่ย ไม่ได้ใส่ถุงมือมาด้วยอ่ะ ว้าย บุดาเนอร์พี่โอ ฮะ แม่ยังปัว ไม่ตะโกนมาแล้วไม่รู้เจอตัวอะไร ปลาไหลบ้าปลาไหล อ่ะแม่เขาหันยัง หันยัง เอ้า ฮะ อุ้ย ตะโกนมาให้ไปดูสาวก็คิดว่าตัวอะไร เราก็คิดว่า เจอปลาหรือว่าเจอปูเจอหอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตะโกนเสียงแบบดังมากเลย อุ้ย ดูแบบถ้ามีเวลาเนี่ยจะต้องทำสวยๆแบบเขาอย่างเงี้ย เนี่ยของเขาแบบ เราไม่มีเวลาไง โอ้โหดูภาพนี้สวยสวยงาม โอ้โหสวยมาก โอ้ น้องบอกเจอสาว เจอสาววันนี้เจอสาววันนั้นวันนี้สวยเลยวันนี้เซ็กซี่มาก <laughs> เนี่ย ใช่ปะใช่เด็กหญิงวันนั้นไหม มาทักทายก่อน เอามาเลยยามีตาจาเล่
ท่านทราบว่า
เหมือนในบทบาทสึกว่ากำเซอเนี่ยกำมาขาเนี่ย
ทำตัวหรอ
ตีเยสเป็นรูปย้อนเลยอะค่ะลูกเมียว ตีเยเลยอะค่ะลูกเป็นรูปย้อนเลย
ตีเย่ค่ะเราไปပြောလိုက်တယ်ပြောလိုက်တယ်
อ๋ออิโน อิโนตาจาเลย ว้าว มันตกตีนาพี่หลง
มาจ้องก่อน
เจ้าเฮ็ดเข้มน่ะเนี่ยดู พี่หลงเนี่ยอะไรเฮ็ดเซ็งหมดเนี่ย
นี่เซ็งหมดอ่ะ นี่เซ็งนะทับถึงกันมินในเฮ็ดถึงนะ
อ๋อตีตีตีมาตะวัดตีตะวัดละโฮมังโฮมังง่ายยาวเนาะ
เสียมาของเหรอ
ฮะ มาอาบุเสอ
เดี๋ยวซาบัน
เอ๊ะ อะไรเนาะ
ห้องมาเลยนะ มาที่เฮาเงินปันไว้มาซื้อนั่นน่ะ
อ๋อ
อ๋อสั่งไว้
สั่งแล้วน่ะเนาะ
ปันไว้น่ะเงิน
พี่ลงเขาได้เลยเฮ็ดซึงหมดน่ะแน่เนาะ
ท่านจะน้ำซ้อมมาซ้อมไหน
อันนี้สาวเซ็กซี่เคินอยู่
ทั้งไหน
กลางๆเลยว่ายงใช่ปะโอ้โหสองคนสิกาวอ่ะเนอะพวกกะก็กะ
ทั้งเฮาก็ว่าเฮาหลูเจ็ดก็ซ้ำมา
กาจื้อลาพี่ลง เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เออก็ได้ที่นั่นมีน้ำเลยเนาะ
คือทัดนั่นน่ะ
ซ้อมมากันขึ้นเข้าห้องแม่ว่าน้อง
อ๋อแต่เราก็ยังสงสารไปน่ะ
มันมือเขาทำมาขึ้นที่หลูพูดในต้น
แต่ไม่อาบาบิลอมมาใส่เลยอามีไว้ใส่ข้างอะไร มาใส่ตะหูจีทานเนาะ ตีเย็ดชอบอะไรดาว
有มืออ่ะ
ยอมืองาเออแต่อาคาสกาเมเนี่ยยอมืองา อเมริกามืองา
อเมริกา有มืออ่ะ
เออ อันนี้ก็เป็นคุณแม่เนาะคุณแม่ไปละ
นั่นมันชอบเนาะ
เออมาตัวอีเมแกวะน่ะ เมงเอาฮังลีเนาะอเมริกามืองา เออยังก็ ยังโอ้เดรัดก็มาขาลืมเขา ยังก็หัว ย่อมืองาอันนี้คือหมายถึงเป็นภาษาอาขานะคะเธอสวยมากอย่างเงี้ยถ้าเป็นภาษาลาหูก็จะเป็นว่า นอตาจาลี นอตาจาลีย่อมืองาสองภาษา <laughs> โอ้ยตายแล้ว ขำก็วันนี้ก็ รีบมาดูสาวเกือบตกคันนาเลยนะคะน้องแป้ง ได้สองภาษา ไม่ที่บ้านน้องแป้งเนี่ยมันติดบ้านคนจีนติดบ้านอาคาติดบ้านลาหูติดบ้านคนบ้านพม่าอย่างเงี้ย ก็พูดหลายภาษา ถ้าเขาพูดเนี่ยเรารู้อยู่นะแต่ถ้าเราจะพูดเนี่ยไม่ได้
อยาก
<laughs> มันแบบมันขัดลิ้นของเราอะ ขัดมาก <laughs> เดี๋ยวเอาก้าของเราไปก่อน มัน โอ้ยดิน โอ้ยเหลือล็อกสุดท้าย อุ้ยอุ้ยดินดินว้าย ช่วยข้าเจ้าด้วย ว้ายเรียบร้อย โอ้โห มือแข็ง หิ้วมาจากนาข้างบนนู่นดูดิ โอ้โห จะมา ไม่มันเป็นล็อกสุดท้ายแล้วอะ ได้เท่าไหร่อันหู
คลิปหนึ่ง
กระบอก ว้าวสองกันไม่ได้สองกันไม่ดู
อันนี้
ดูคุณนายแล้วไม่ดูคุณนายเราหับมาเป็น20เนี่ย
หนึ่งโถเหมือนเปี้ยงเปี้ยงกับ กำรอได้ว่าล็อกกามันดีคมกัน
ได้นะ อุ้ยหอย อุ้ยสนุกเหมือนกันนะคะเวลาทำนาอย่างเงี้ยโอ้ย ตาตาเต้ดิ
เนี่ยไปนี่ดีรอกลางหงหมด
เฮ้อเฮ้อ
เป็นเงียบจอกคมดีๆเป็นมืด
จะเจือมา
นั่น เต้มุดก็ แต่ทางปองให้ว่ายัง
พ่อเอ้ยแล้วแม่นี่
เอาอะ คือโป้วะ
เยอะมากแล้ว
อืม
สนุกมากนะคะคือแบบใช้ชีวิตแบบในทุ่งนาแบบเนี้ยคือแบบถ้าใครไม่ลองทำดูนะคะก็คิดว่าเอ้ยไปตากแดดตากลมตากฝนอย่างเงี้ยมันแบบ แบบยังไงอะ มันจะมีความสุขที่ไหนอย่างเงี้ยคือถ้าลองคิดดูดีๆแล้วลองทำดูนะมันก็มีความสุขนะแต่ว่าต้องทำไปด้วยความเต็มใจนะคะ <laughs> แต่ว่าถ้าทำแล้วไม่เต็มใจมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งอะ สนุกมาก ตื้อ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  ใครสอนเธอโยนกล้าแล้วกระโดดแบบนั้น แบบต้องเล่นด้วย ทรงโตต้องมา เดี๋ยวขออนุญาตทำงานก่อนต่อก่อนนะ เพราะว่า ถ้าเล่นไปทำไปเนี่ย เดี๋ยวไม่เสร็จแน่นอน เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายมาถึงที่แบบตรงปลายนู่นแหละ ดูดิ มันยาวไปถึงนู่นเลยอะ ปีนี้ใช่ไหม ต้องลองทำดูนะ แต่ว่าจะทำด้วยมือเปล่าๆนี่แหละ <laughs> ลงก่อน แค่ดมก็กลัวแล้วอะ เฮ้ย อะ ทำไป เพื่อทุกคน ที่ติดตามน้องแป้งอยู่ อือฮึ อ้าขาด้วย ฟีด เอามือจิ้มเข้ากบ โอ้โห มือเป็นขี้โคลนขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ดูดิ อือหือ โอ๊ย มันนี่ไม่ได้ เฮ้ย เป็นขี้โคลนมากเลยอะ โอ๊ย ทำไมมันไม่ออกวะ แม่แห่งทำไมมันไม่ออก มันเป็นขี้ดินขนาดนี้ โอ้ย ทั้งดินนี่เลย อุ้ย สนุก สนุก อุ้ย แบบมือเข้าขี้โคลนนะมันเย็นมากอะ โอ้ ตายตาย ได้อยู่ ได้อยู่ กลับไปสีเปลี่ยนแน่เลย ดูแขนเสื้อก่อนดิ ขึ้นมาเป็นศอกเลย โอ๊ย เอาขาขึ้นไม่ขึ้น เอ๋ย เออแม่
โอ
เออ ได้อ้ยู่
กาบนอันนี้เป็นเมี่ยวนะเนี่ยเอาในมันป๊อดในเมี่ยวไง
ไม่ดีเหรอ
จ่องมันเหมือนกันนะกาเข้าอันนั่นเขาก็ดีกันเออ
ไปเก็บออกขึ้นน่ะ
เออ
โอ้ออก ไป
อันนี้เป็นเขาแข้งเมี่ยวนะเนี่ย
ออก
เออ อันนั้นเป็นเขาเมี่ยวไหนมันลอกอันนั้นเออก็นั่นเขา หมอไปต้องน่ะ มันสองเป็นสามอันนั้น
เอาออกขึ้น
เออ อันกลางเยี่ยว
ไปออก มันไม่ใช่ มันเป็นแบบเข้ามันไม่เหมือนกันไง ต้องเอาออกขึ้นอ่ะ เออ ไป อุตส่าห์ทำนั่นเนี่ย
กายยาวนั่นอันเอามานั่นเอาไว้ซ้อมใจนั่นน่ะ
อันนี้มันยาจ้าที่นี่เหรอ มันไม่เหมือนกันต้องเก็บออกคืน ชีเวมาเฮชีเวมาเฮ ชีเวมาเฮ ชีเวมาเฮคือหมายถึงแบบว่าอันนี้ไม่ใช่นะคะภาษาลาหูอ่ะ ยวนถูกยวนถูกเลยจ้ะ เฮ้ย อันเนี้ยถูกแน่นอน เรียบร้อย ขอพักแรงแป๊บหนึ่ง อุตส่าห์ลงมือทำผิดที่อีกค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ก้ามันไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ที่เราเอามาอันนี้ที่มันเป็นของเราอะไรแบบเนี้ย ถ้าไม่ดูดีๆมันก็ผิดพลาดได้นะคะเนี่ยเดี๋ยว ขอตัวก่อน แม่แน่นติดปล่อยไปแห้งเหรอเนี่ย เอาออกเยอะเหรอนั่น ตอนนั้นเลย
ดีดีนะ ดีเลเข้าเนาเลยะ เดียวโหโตลายดีตันไอตันเล่า เดียวโหโตหางเดียวกลางโตตรงอย่าไปองเปเมียงนะ ตีดีหือเปียงพาตีเจ้าเปียงหอยเปียงลอย ตีมดีหือเปียงอกเช้าหนุ่มตีหลีหือเปียงกลุ่มเช้าลง ไตมาหันหือปัวว่าอาลาคาลาคาลามาหันหือปัวว่าอาโลอาโล จ้างเข้าหันโหโบเข้าหันหนอกจะมาบอกไว้ก็อย่าเป็นหรือเบอร์นา ดีดีเลยเข้าเนาเลยะ ไตมาหันว่าอาลาคาลาบ้านว่าอาโลอาโล จ้างเข้าหันโหโบเข้าหันหนอกจะมาบอกไว้ว่าอย่าเป็นหรือเนอ ดีดี คือมันมากเกินนังนั่งต่อคือมันโหมันนั่งเตียนเนอดีดีนะ
ฟังไว้เนอะลูกหลานเนอะ
เจอเธอไว้กูเลียว ตาปุ่นเขาไปเงา
จ้างเขามันโห
หนึ่งอา เขามันบอกว่ากันใจ
อยู่
ว่าเป็นสองปอกว่า
ของเธออยู่จอมเลยตั้งหูไม่หูเจอหาดไก่ลองซ้อมเซอ
ว่าความมัน
ยานพัดมือเยาต่างหักอำสัง อำจางลีไหล
จากทั้งนั้นมีเหรอไอ้เนี่ย
ขึ้นเยา
จากไถมามีเหรอ
ก็หนึ่งตื่นไปไกลไกลก็หนึ่งซึมน้ำตาไหลตีสุดตั้งกึดก็เหลียวนาง
ว่าลูกเสือ อ๋อก็ได้ในคนร้องมาเอาไว้
มันพันพันอำกำลังตั้งพักอันใจปัน ผู้เยาว์ใจไว้ปันตาก็ลื่นลองเลยฮบมีไว้ก็อย่าอำกึ่งไลกับข้างจอมสู่ใจ